ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ยุคทับทิมทองงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่น หนึ่ง หก แปด สาม ห้า เลขชุดสามตัว หก ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด หก หนึ่ง หก สาม หนึ่ง หก ห้า ชุดสองตัว ห้า หนึ่ง สาม ห้า แปด สาม แปด หก หก สาม หนึ่ง หก หก ห้า แปด หนึ่ง ใบฟ้างวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขชุดสามตัว แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ชุดสองตัว ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม เลขชุดสองตัว ห้า แปด เข้าสองตัวล่าง มิสเตอร์บอลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขชุดสามตัว เก้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม เลขชุดสองตัว เก้า สาม ศูนย์ สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม แปด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม เลขชุดสองตัว แปด ห้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง ห้า แปด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์